ก็สวัสดีครับ สวัสดีครับผมแบงค์ First Cut Barbershop นะครับผม โอเคครับผมวันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับผม ส่วนใครที่เข้ามาครั้งแรกนะผมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง First Cut Barbershop กันด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมในการนำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับ โอเคครับผมวันนี้ผมไปเจอคอมเมนต์หนึ่งคอมเมนต์นะครับผมใต้คลิปคลิปหนึ่งนะครับ บอกว่า สอนวิธีการใช้หวีม้วนให้ดูหน่อยนะครับผม ผมก็เลยนึกย้อนกลับไป เออ มันก็เป็น เนื้อหาที่ดีมากนะครับผมสำหรับ <laughs> การใช้หวีม้วนแรกๆนะผมมันยากนะแรกๆนะ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเผยเคล็ดลับ แล้วก็ สอนวิธีการใช้แบบง่ายๆสไตล์ของผมเองนะครับ อันดับแรกนี่ผมหลังจากที่ตัดเสร็จแล้วนะครับผมนี่ก็ซอยข้างบนเสร็จแล้ว อันนี้ผมลูกค้าจะเป็นผมที่หยักศกนะครับ ผมก็จะอันนี้เป็นเคล็ดลับของผมเองนะครับ ผิดผิดถูกยังไงก็อย่าว่ากันแล้วกันนะครับผม <laughs> ของผมจะเป่าให้มัน หมาดๆนิดนึงนะครับ ผมไม่ไม่ถึงกับแห้งนะครับ ให้มันแบบชุ่มๆนิดนึงนะครับ เป่าเห็นครับ ลักษณะการเป่าเราจะใช้มือเป็นตัววัดอุณหภูมินะครับ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะร้อนไป นี่นะครับนี่หลายๆคนจะใช้ประมาณนี้ก่อนนะครับ หมุน หมุนแล้วก็กลิ้งไปอย่างนี้คือวิธีที่ที่ผิดนะครับ <laughs> เดี๋ยวผมทำวิธีที่ถูกให้ดู ก็ดึงกลับมาครับ ดึงถอยหลังกลับมาครับนี่ครับผมให้มันเกี่ยวขึ้นมาเนี่ยแล้วเราก็ไดเลย จะสังเกตเห็นอ่าปลายของปลายลมไดของผมไหมครับ ปลายไดเนี่ย ผมจะชี้ไดเนี่ยออกจากหัวลูกค้านะครับผม อย่าไปกดไดนะครับผมใส่หัวลูกค้านะครับผมไม่งั้นมันจะร้อนนะครับ อันนี้เห็นไหมครับ ปลายไดมันจะอยู่ที่ อันนี้ครับเป่าที่ผมอย่างเดียวแล้วก็ลมร้อนมันก็จะออกไป ออกไปทางด้านหน้าอะไรประมาณนี้ ไม่ไม่ควรเป่าใส่หัวนะครับ ไม่งั้นร้อนนะครับท่านผู้ชม <laughs> เพื่อนๆช่างตัดผมทุกคนนะครับผมอันนี้เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ซึ่งวิธีการใช้หวีม้วนเนี่ยมันจะสามารถ คล้ายๆกับ ตัวรีดผมนะครับผมมันใช้ใช้ความร้อนเหมือนกัน อันนี้เราก็ใช้แบบง่ายๆเราก็ใช้ไดร์นะครับ ในใช้ไดร์เป็นความร้อนในการเป่านะครับผมแล้วก็ใช้หวีม้วนในการดัดนะครับผมพอผมโดนความร้อนแล้วมันก็จะยืดตรงนะครับ ตรงไหนที่มัน ไม่ตรงนะครับผมก็ตักเข้าไปแล้วก็เป่า เป่าประมาณสักสามวินะครับ ถ้านานกว่านั้นควันจะขึ้นนะครับเนี่ยสังเกตด้านหลังมันจะยุ่งๆหน่อยเดี๋ยวเราจะดึง พยายามตักลงไปลึกๆแล้วก็ดึงโคนดึงโคนให้มันตรงขึ้นมาก่อนนะครับแล้วก็ ปลายก็รีดให้ตรงนะครับเห็นไหมจากเมื่อกี้ที่มันแบบยุ่งๆอยู่พอ ไดไป สองสาม ทีเห็นไหมครับเริ่มตรงขึ้นมาแล้วนะครับ อ่ามันจะเปลี่ยนให้ผมหยักโศกเป็นค่อนข้างที่จะเป็นคนผมตรงนะครับคือมันก็ไม่ได้ตรงเสมอมันก็ไม่ได้ตรงซะทีเดียวแต่ว่ามันก็ ช่วยให้ดูดีขึ้นมาได้นะครับผม นี่นะครับ นี่ตรงไหนที่มัน อ่าฟูๆอยู่อะไรเงี้ยเราก็สามารถไดหรือว่าดัดให้มันลงได้นะครับผมถ้าใครยังไม่ลงก็ฉีดน้ำอีกรอบแล้วก็ไดอีกรอบครับผมมันไดสองรอบสามรอบมันก็จะลงแน่นอนครับสวยงาม เดี๋ยวไปชมผลงานกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไง อันนี้เป็นก่อนไดนะครับผมก่อนไดก็จะเป็นประมาณนี้มาดูหลังไดนะครับผม นี่ครับผมก็จะออกมาประมาณนี้เลยครับผมสวยงามตามท้องเรื่องนะครับผม โอเคครับผมวันนี้ก็คลิปสั้นๆนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง firstcut barbershop กันด้วยนะครับวันนี้ต้องลาไปก่อนเจอกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ